สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะวันนี้ยังคงพบกับหนังสือเรื่อง ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตค่ะเสนอตอนที่ 31 ตอนกระโดดลงรถไฟค่ะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะบ่ายวันเสาร์ไม่ต้องเรียนหนังสือผมกับพ่อจึงนั่งรถจากไอน้ำเตรียมตัวไปขอทานที่ตลาดโต้รุ่งโต้ริ้ว นี่เป็นการนั่งรถไฟครั้งที่3ของผม ผมจึงแทบจะระงับความตื่นเต้นไว้ไม่อยู่ เฝ้าแต่สังเกตมองรถไฟที่เข้าออกชานชาลาอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเสียงดังก้องของหวูดรถไฟใต้เสียงฉึกฉักฉึกฉักของล้อรถไฟ มีเสียงถอนใจเอียดอาดดังยาว ควันไฟพุ่งออกมาผมมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างไปตลอดทางแล้วก็คอยจดจำชื่อสถานีแต่ละสถานีที่รถไฟแล่นผ่าน เวลาผ่านไปสัก1 ชั่วโมงเราก็มาถึงตลาดโต้รุ่งโต้หลิว พอเลือกทำเลได้แล้วผมก็ปูเสื่อออกวางขันเล็กๆไว้เบื้องหน้าให้พ่อนั่งคุกเข่าดีดพิณร้องเพลงอยู่บนเสื่อทั้งเพลงเฉวียนซื้อเกอและซือเซียงฉวี ที่ล้วนเป็นเพลงหากินของพ่อทั้งนั้นผมคุกเข่านั่งลงข้างๆท่านแล้วหยิบสมุดการบ้านออกมาเริ่มลงมือทำแบบฝึกหัด ตอนนี้ดวงอาทิตย์เพิ่งจะเริ่มตกดินฟ้ายังไม่ทันจะมืดเลยผมก็เผอิญเหลือบไปเห็นตำรวจ2 คนเดินมาแต่ไกลผมตกใจแทบแย่รีบบอกพ่อเป็นภาษาขอทานว่า ไพ่สี เก้ยเปยเต๋า ตำรวจมาแล้วพ่อ พูดจบผมก็รีบคว้าสมุดการบ้านลุกหนีไปทันทีแต่เพราะตื่นเต้นเกินไปจึงทำให้สมุดการบ้านหล่นลงกับพื้น ผมรีบเอี้ยวตัวลงไปเก็บแล้วหลบเข้าไปยืนซ่อนตัวแอบมองดูพ่อหลังเสาใต้ชาคา ร้านขายของชำแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้ตำรวจ2 คนนั้นตั้งใจเข้ามาจับเราจริงๆพวกเขาคุมตัวพ่อไปโรงพัก พ่อเดินไปตะโกนด่าทอตำรวจด้วยความโมโหตลอดทาง ตำรวจรังแกคนจนตำรวจรังแกประชาชนผมได้แต่มองตามภาพนั้นไปด้วยความสลดใจ ต้องให้พ่อโดนจับทุกทีสินะแต่ผมไม่มีแรงมากพอที่จะแบกพ่อวิ่งหนีจะให้โดนจับไปด้วยกันก็ไม่ได้อีกไอ้พวกตำรวจชั่วเอ้ย ผมกำหมัดต่อยเสาเข้าเต็มแรง ผมเดินไปที่สถานีรถไฟโดยไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่เหมาเดียว ทีแรกกะว่าจะไปขอทานหาค่ารถกลับบ้านเอาแถวนั้น แต่ดันมีตำรวจยืนเฝ้าอยู่ที่สถานีถึง2 คน อย่างนี้ก็หมดหวังแน่ ผมจึงมองซ้ายมองขวาแล้วปีนรั้วข้ามเข้าไปในชานชาลาโดยไม่ต้องซื้อตั๋วเสียเลย พอเข้ามาที่ชานชาลาผมก็งงทำอะไรไม่ถูก เพราะผมไม่รู้เลยว่ารถขบวนไหนไปไถจงได้บ้าง จึงเข้าไปถามชายคนหนึ่งที่ยืนรอ เขาดูตั๋วรถไฟจะได้รู้ว่าผมจะไปไหน รถด่วนหรือรถธรรมดา ผมชักจะใจฝ่อตอบไปว่า ตั๋วรถไฟอยู่กับแม่ทางโน้นนะฮะ แต่แม่ให้ผมลองมาถามดู อ๋อ แต่ผมรู้ว่าเรานั่งรถขบวนที่แล่นช้าที่สุดฮะ ชายคนนั้นชี้ทางพร้อมทั้งสอนวิธีนั่งรถไฟให้ผมอย่างดี ผมรีบขอบคุณและแวบหนีหายไปอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวเขาจะรู้ว่าผมไม่มีตั๋ว